อาจารย์ว่างไงจ๊ะเออช่วงนี้มีคนขอหวยมาเยอะมากเลยแต่ว่าผมซื้อไม่เคยถูกเลยแต่ว่าผมไม่กล้าบอกเขาว่าผมซื้อแล้วไม่ถูกอะ่ะอาจารย์จะมีคาแนะนํำยังไงบ้างตอนคนที่คนเขาขอหวยกันทั่วเนี้ยอะไปทํามาหากินสิจ๊ะไอ้หรอจ้ะไอ้เ,อเรื่องของหวยของเลขเนี่ยนะจะ๊ะมันเป็นเรื่องของโชคของดวงด้วยจะมาหวังเอาที่ชั้นอย่างเดียวไม่ได้นะจะ๊ะนี่ชีวิตหวังเพิ่งแมวแล้วจ๊ะอ้าวแล้วตอนแรกที่ผมซื้อหวยจากอาจารย์ที่อาจารย์ให้ผมถูกตลอดทุกงวดเลยนะตอนนั้นนะ่ะ อยู่ใหม่ๆไงไจ้ะของมันต้องสร้างเรตติ้งกันหน่อยแล้วมันเกี่ยวกับเชื้อราอะไรอย่างนี้ไหมอะ,อะเชื้อราเกี่ยวกับที่พออาจารย์หาเชื้อราปุ๊บแล้วแล้วหวยก็ไม่แม่นเลยมันเกี่ยวปะครับอ้าวเราให้่ฉันติดเชื้อราอีกรอบนั่นแหละจ๊ะฮะเออดีไหมคุ้มเลยอะโควยมาได้สามพันยีนะจ๊ะรักษาเชื้อราไปแสนสองเออเพียฉันเปพี่ย,ย,ยมากเลยนะจ๊ะถามเรื่องหวยนี่ฉันรู้สึกเพียตลอดเลยนะจ้ะอาจารย์แล้วตอนนี้อาจารย์ทำอะไรอยู่เนะน,นี่ยน,น,นั่งเลยจ้ะคือแบบ ผมไม่จะให้คําตอบเขายัางไงเดมันมีหลายคนที่แบบอินบ็อกซ์มาจานขอหวยหน่อยขอหวยหน่อยอย่างเงี้ยคืนนี้จ๊ดฉันก็อยากจะบอกให้ว่ามันเป็นเรื่องของโชคดวงส่วนบุคคลนะจ๊ะแล้วก็ไอ้เรื่องที่เอาแมวมาเลี้ยงแมวเป็นชาราอะไรอย่างเงี้ยจ๊าหวังเพิ่งแมวให้มากนะจ๊ะคนเราเดี๋ยวนี้เพิ่งตัวเองยังเพิ่งไม่ได้เลยจ๊ดจะมาเพิ่งแมวนะจ๊ะจ้ะ <c oughs> อาจารย์เวลาพูดช่วยหันมาหน่อยดิหันก็ได้อ่ะหันหลอไหมจ๊ <c oughs> ะหลอหลอกโอเคสรุปว่า ทำไมอ่ะไม่มีหวยให้ใช่เรืเฉพาะตัวจ้ะขอบอกว่ามันเป็นเรื่องของดวงเฉพาะตัวนะจ๊ะจะมาบอกจะมาบ่นอะไรฉันฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะจ๊ะถ้าเกิดว่าฉันดีขนาดนั้นนะจ๊ะฉันไม่ต้องมาให้คนเลี้ยงหรอกจ้ะฉันเพิ่งตัวเองไปแล้วจ้ะเสื้อหวยเองถูกเองรวยเองแล้วจ้ะจ<น>ะโอเคโอเค,อ,เคอ่ะอาจารย์ผมไม่รบกวนแล้วผมไม่ขอหวยกับลูกศิษย์อาจารย์ก็ได้ฉันาจาะให้ครูก็บอกกันด้วยจ้ะทันชช่น้องทันชช่ลูกศิษย์ลูกหาพอดีอาจารย์เขา ไม่ให้หวยแล้วอ่ะขอขอหวยหน่อยได้ไหมไม่มีค่ะอืมเหมือนกันเหรอไม่มีค่ะไม่มีหวยเหรอไม่มีอะไรสักอย่างเลยค่ะโอเคอ๋อนอนแล้วไม่กลนวก็ได้อู้แต่ละคนพึ่งพาไม่ได้เลยไม่มีค่ะอาจารย์ไม่ได้จริงเหรอฮะไม่มีค่ะไม่คุยคุยกับอาจารย์อาจารย์ไม่ได้จริงเหรอฮะ อาจก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกอ็จ้าพี่รู้จะทำยังไงนะจ้าอขอกระซิบกระซิบกระซิบก็ได้อ่ะไม่ต้องบอกกระซิบหน่อยกระซิบเบาๆโอ้ยเหมน็มนเหม็นทำไมไม่สาบผมบ้างอะ